ไทยแลนด์เตรียมจัดใหญ่ไม่ไว้หน้าใครในเอเชีย ผู้จัดงาน Tomorrowland คอนเสิร์ต edm อันดับหนึ่งของโลก เตรียมปักหมุดจัดงานที่ชลบุรีในปี 69 เป็นข่าวใหญ่ที่ได้รับความสนใจไปทั่วโลก เพราะเทศกาลนี้จะจัดที่เมืองไทยเป็นแห่งแรกของเอเชีย และคาดว่าจะมีผู้คนจากทั่วโลกเข้าร่วมงานมากกว่าแสนคนตอกย้ำว่าไทยแลนด์คือดินแดนคอนเสิร์ตและอีเวนต์อย่างแท้จริง กลายเป็นกระแสและเป็นข่าวที่ได้รับการพูดถึงเป็นอย่างมากเลยนะครับสำหรับข่าวคราวของ Tomorrowland เทศกาลดนตรี edm อันดับหนึ่งของโลกที่เขาเตรียมจะปักหมุดมาจัดงานสุดยิ่งใหญ่ระดับโลกแบบนี้ที่เมืองไทยของเรานะครับโดยล่าสุดเนี่ยทางคุณฐาปนีย์ เกียรติไพบูลย์ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเขาก็ได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่าทางผู้จัด Tomorrowland เขาได้ตัดสินใจเลือกจังหวัดชลบุรีของเราในการจัดงานครั้งนี้ แล้วถ้าถามว่ามาจัดงานที่เมืองไทยเนี่ยมันพิเศษกว่าตรงไหน มันพิเศษก็ตรงที่ว่าประเทศไทยของเราจะเป็นที่แรกในเอเชียเลยนะครับที่งาน Tomorrowland นี้จะมาจัดซึ่งคาดว่าการจัดงานในครั้งนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นในเดือนธันวาคมปี 2569 หรือก็คือปีหน้านะครับมาถึงตรงนี้เนี่ยหลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าเมื่อเอาคอนเสิร์ตนี้มาลงที่เมืองไทยแล้วเนี่ยเมืองไทยของเราจะได้อะไร ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยทางผู้ว่าททท.เขาก็พูดไว้ด้วยนะครับโดยทางผู้ว่าททท.ได้บอกว่าการจัดคอนเสิร์ต Tomorrowland ในเมืองไทยเนี่ยจะใช้เงินทุนราวหลักพันล้านบาทนะครับซึ่งจะมีการเซ็นสัญญายาวในการจัดงานเนี่ยก็ไม่ต่ำกว่า 5 ปีเลยแล้วก็ใช้งบประมาณต่อปีเนี่ยประมาณ 300 กว่าล้านบาทเลยนะครับซึ่งผู้จัด Tomorrowland เนี่ยก็จะไม่ได้มาแค่จัดคอนเสิร์ตเท่านั้นนะครับแต่ก็จะมีการจัด Academy และ Academy Event เพื่อยกระดับศักยภาพของผู้ประกอบการในการจัดคอนเสิร์ตและอีเวนต์ของเมืองไทยนะครับเพราะก็ถือได้ว่าผู้จัด Tomorrowland เนี่ยเขาก็คือเบอร์หนึ่งทางด้านนี้ของโลกเหมือนกันนะครับพูดเป็นภาษาชาวบ้านก็คือนอกจากที่เขาจะมาจัดงานแล้วเนี่ยเขาก็คืนกำไรให้กับชุมชนบ้านเราด้วยนะครับโดยงาน Tomorrowland ปี 2569 ที่จะมาถึงเนี่ยทางททท.เขาก็คาดว่าจะมีผู้เข้าร่วมงานจากทั่วโลกกว่าแสนคนนะครับและงานนี้เนี่ยจะมีการจัดทั้งสิ้น 3 วันนะครับโดยอาจจะมีการขายเป็นแพ็กเกจทัวร์โรงแรมรองรับรูปแบบ Exclusive ซึ่งจะคล้ายกับทาง Tomorrowland ที่เป็นต้นตำรับที่จัดที่ประเทศเบลเยียมนะครับซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยจะดีต่อการท่องเที่ยวของเมืองไทยเป็นอย่างมากซึ่งเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลที่ผมกล่าวไปนี้เองนะครับเมื่อชาวต่างชาติเขาได้รับรู้เรื่องนี้นะครับว่า Tomorrowland เนี่ยจะมีการมาจัดคอนเสิร์ตที่เมืองไทยของเราในปี 2569 เนี่ยก็ทำให้มีชาวต่างชาติจำนวนมากเลยนะครับเท่าที่ผมไล่ดูเนี่ยคือเป็นพันๆคอมเมนต์นะครับในแต่ละโพสต์ที่สำนักข่าวหรือเพจต่างๆเนี่ยเขาเอาไปลงเรียกได้ว่าคอมเมนต์เนี่ยเยอะจริงๆแต่ผมจะขอมายกตัวอย่างให้เพื่อนๆได้ฟังกันดีกว่านะครับวันนี้อย่างความคิดเห็นของชาวต่างชาติท่านแรกเนี่ยได้บอกว่าประเทศไทยคือจุดหมายปลายทางแห่งความสนุกสนานแห่งใหม่ความคิดเห็นต่อมานะครับเราจะจองตั๋วได้ยังไงครับความคิดเห็นต่อมาก็ยังมาถามหาตั๋วอีกนะครับโดยบอกว่าจะเริ่มจำหน่ายตั๋วเมื่อไหร่ความคิดเห็นต่อมาคนนี้เขามาพูดถึงการจัดงาน Tomorrowland ในประเทศต่างๆที่เกิดขึ้นไปแล้วนะครับโดยบอกว่าเบลเยียมบราซิลฝรั่งเศสและตอนนี้จะจัดขึ้นที่ไทยยินดีต้อนรับ Tomorrowland ในเมืองไทยตอนนี้ฉันมีเหตุผลแล้วที่จะกลับมาเมืองไทยอีกครั้งความคิดเห็นต่อมานะครับฉันอยากรู้วันจัดและสถานที่จัดแล้วความคิดเห็นต่อมานะครับฉันเคยไป Full Moon Party ที่เกาะพะงันในเมืองไทยมาแล้ว7ครั้งหวังว่าเขาจะจัดงานนี้ในช่วงเวลาเดียวกับ Full Moon Party เพราะว่าจะได้ปาร์ตี้กันตลอดทั้งอาทิตย์เลยหลังจากนั้นก็มีคนเข้ามาตอบเม้นนี้นะครับโดยบอกว่า Full Moon Party เขาจัดกันที่เกาะพะงันไม่ใช่ชลบุรีนะหลังจากนั้นต้นเม้นก็เข้ามาตอบนะครับโดยบอกว่าฉันรู้แต่นี่คือสิ่งที่ฉันอยากจะบอกคุณเฉยๆความคิดเห็นต่อมานะครับฉันต้องการตั๋วด่วนเลยมันจะเป็นของขวัญครบรอบ 52 ปีที่สมบูรณ์แบบสำหรับตัวฉันเลยความคิดเห็นต่อมานะครับพาสปอร์ตในมือฉันสั่นแล้วพร้อมที่จะบินไปประเทศไทยแล้วสวัสดีครับความคิดเห็นต่อมานะครับฉันคิดว่าหลายคนคงน่าจะจองที่พักหรือโรงแรมไว้ล่วงหน้าแล้วเพื่อปีหน้าความคิดเห็นต่อมาคนนี้ได้มาแท็กเพื่อนนะครับแล้วก็บอกว่ามันคือโชคชะตาเราได้พูดถึงการไปเที่ยวในเมืองไทยไปก่อนหน้านี้และการมาของงานนี้ดูเหมือนว่ามันจะเป็นจังหวะที่บังเอิญพอดีฉันอยากไปเที่ยวในเมืองไทยพร้อมกับไปร่วมงาน Tomorrowland ในเวลาเดียวกันความคิดเห็นต่อมานะครับเมืองไทยค่าเดินทางถูกมากเลยนะที่รักรู้ไหมว่าฉันอยากไปเมืองไทยและ Tomorrowland มากความคิดเห็นต่อมานะครับทำไมงานนี้ไม่จัดขึ้นที่ภูเก็ตล่ะความคิดเห็นต่อมานะครับเราต้องการให้มีการจัด Tomorrowland ที่ออสเตรเลียแต่ก็ดีใจแทนคนไทยด้วยหวังว่างานนี้จะประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ความคิดเห็นต่อมาคนนี้ได้มาแท็กเพื่อนสาวพลังหญิงนะครับโดยบอกว่าสาวๆทริปประเทศไทยราคาถูกกว่าเยอะเลยนะความคิดเห็นต่อมานะครับฉันจะไปเที่ยวไทยในเดือนพฤศจิกายนนี้เป็นเวลา2สัปดาห์และคิดว่าปีหน้าคงได้มาอีกความคิดเห็นต่อมานะครับฉันอยากไปปาร์ตี้ที่เมืองไทยมากความคิดเห็นต่อมาคนนี้ได้มาแท็กเพื่อนนะครับแล้วบอกว่า ฉันคิดว่าเราต้องไปเมืองไทยในปีหน้าแล้วแหละ ความคิดเห็นต่อมานะครับ คอนเสิร์ตสุดเจ๋งกำลังจะเกิดขึ้นในเมืองไทย ความคิดเห็นต่อมานะครับ ปีหน้าเรามาแวะเมืองไทยก่อนแล้วค่อยบินไปเวียดนาม ความคิดเห็นต่อมานะครับ มีการเปลี่ยนแปลงมากมายในช่วงที่ฉันไปเยือนประเทศไทยในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะส่งผลต่อการเปลี่ยนสถานที่จัดงานหรือไม่ ความคิดเห็นต่อมานะครับ จังหวัดชลบุรีเป็นจังหวัดที่กว้างใหญ่ ฉันสงสัยว่าเขาจะไปจัดงานที่ไหนกันนะ ความคิดเห็นต่อมานะครับ ฉันจะเก็บเงินแล้วไปเจอกันที่เมืองไทย ความคิดเห็นต่อมานะครับ ฉันอาจไปที่เมืองไทยแทนการไปเที่ยวที่บาหลี แต่ก็ต้องดูก่อนเมื่อมีการเปิดจำหน่ายตั๋วแล้วครับนี่ก็คือความคิดเห็นของชาวต่างชาติบางส่วนนะครับ เมื่อเขาได้รับทราบว่าเมืองไทยเราเนี่ยเตรียมจะจัดงาน Tomorrowland ในปี 2569 นะครับ ซึ่งผมก็คิดว่าการจัดงาน Tomorrowland ในเมืองไทยเนี่ยจะมีผลดีหลายด้านนะครับ ทั้งในด้านเศรษฐกิจและการท่องเที่ยว และการยกระดับดนตรีของไทย ซึ่งจะไม่ใช่แค่การจัดงานคอนเสิร์ตใหญ่นะครับ แต่เขายังมีการที่จะสร้าง Academy เพื่อพัฒนาผู้ประกอบการ กิจการดนตรีและอีเวนต์ต่างๆ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันจะช่วยยกระดับคุณภาพคนในประเทศของเราได้นะครับนอกเหนือจากนี้แล้วเนี่ยการที่งานระดับโลกที่เขาคาดว่าคนจะร่วมเป็นแสนคนเนี่ยมาจัดงานที่เมืองไทยเนี่ยมันก็มีผลดีต่อผู้ประกอบการโรงแรมร้านอาหารและธุรกิจการท่องเที่ยวต่างๆในบริเวณนั้นและรอบๆนะครับเพราะว่านักท่องเที่ยวเขาเข้ามาเนี่ยเขาก็ต้องพักโรงแรมก็ต้องจ่ายเงินก็ต้องใช้จ่ายในการกินในการเที่ยวแต่แน่นอนนะครับเมื่อมีคนจำนวนเยอะๆเข้ามาพร้อมๆกันเนี่ยมันก็อาจจะเกิดปัญหาได้ เรื่องนี้เนี่ยทางรัฐบาลหรือหน่วยงานรัฐเนี่ยก็ต้องดูแลกันดีๆนะครับ ไม่ให้เกิดเหตุวุ่นวายหรือเกิดเหตุอาชญากรรมอื่นๆได้ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรต่อเรื่องราวนี้ ใครที่เป็นแฟน EDM หรือเป็นแฟนของดนตรีตืดๆเนี่ยก็สามารถมาเล่าให้ผมฟังได้นะครับ ว่ามีความตื่นเต้นแค่ไหนกับเทศกาลดนตรี Tomorrowland ที่กำลังจะจัดขึ้นในเมืองไทยในปีหน้านะครับ ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง SF News ของเราด้วยนะครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนอีกแล้วนะครับ สวัสดีครับ